สวัสดีครับ จตุรังคบาท มวยโล่นั้นโก้จริงเทียวนะครับเริ่มนะ มวยโล่นะครับ พบในสมุดไทยดำนะครับรอสามสยามเรสลิงนะ นะครับเราเรียกโครงสร้างกราดแบบนี้ว่านะครับ พระกาฬเปิดโลกพบเจอในมวยลพบุรีนะ พระกาฬเปิดโลกนะครับดูมุมไหล่เห็นไหมถ้าเราง้างง้าง ไหล่มันเคลื่อนเนี่ย ไหล่มันไปนะครับแต่ถ้าเราใช้พระกาฬเปิดโลกชน เห็นไหมดูแนวแนวไหล่ เห็นไหมมันพุ่งออกไปเลย นะครับแต่ว่ามันจะใช้พวกหมัดนะทำลายดวงตาไม่ได้เพราะแนวแขนมันเป็นอย่างนี้ ครับมันต้องพลิกนะ นะครับก็ใช้ในการไล่แขนวงในเห็นไหม นะครับในสมุดไทยดำรอสามเนี่ยเราเจอในการไล่แขน วงในเป็นของมวยไทยนะครับแต่ถ้าว่า under นะครับ underhook อ่า underhook อันนี้เป็นของเรสลิงสากลนะ นะครับโอเคมันก็แตกท่าไปได้ นะครับพอเป็นนะครับพระกาฬเปิดโลกปุ๊บนะเวลาเธอจับโล่เนี่ยสังเกตนะครับเราจะจับเนี้ย อะไรก็ตามที่พุ่งเข้ามาปะทะ อย่างนี้เราเราจะไม่จับโล่กันอย่างนี้ อย่างนี้ไม่มีนะ นะครับจับโล่กันอย่างนี้เห็นไหม เพราะเวลาเธอบิดเห็นไหมบิดปุ๊บเห็นไหมจะเริ่มฝืน จะเริ่มฝืนนะครับการรับแรงชนหรือซับแรงกระแทกเนี่ยมันไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าฝึกมวยลพบุรีนะหรือพระกาฬเปิดโลกนะครับกลอาวุธเราเรียกว่าดาบโล่นะครับ นะดาบโล่นะครับหรือดาบเขนก็ได้ เป็นเครื่องป้องกันนะครับลักษณะการจับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เวลาอะไรที่เข้ามาปะทะเนี่ยมันจะยุบโครงสร้างรับแรงนะครับได้ดีดีกว่าอย่างนี้นะ เราไม่จับกันอย่างนี้ครับ นะตรงนี้เจ็บนะเนี่ยเวลาตรงเนี้ยนี่กระดูกอ่อนเจ็บตรงนี้ก็เจ็บนะครับ ใช้นะครับกระดูกนูนตรงนี้ชนเข้าไป เจ็บแนวนี้เจ็บหมดเลยนะครับ เราถึงไม่กาดกันอย่างนี้ครับ ไม่กาดมวยกันอย่างนี้ นะเพราะเวลาโดนอะไรเข้ามาปะทะเนี่ยนะครับ มันช็อตนะครับมันบาดเจ็บก็เลยเป็นอย่างนี้ พอมันวางแนวโครงสร้างโครงสร้างการป้องกันแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นโล่ นะครับเพราะฉะนั้นเดินมวยดีครับ นะเดินมวยนะครับเดินมวยดีจึงอะไรครับเดิน ดาบดีครับ ถ้าเธอฝึกการแบบพระกาฬเปิดโลกนะครับมันก็จะไปดาบโล่ดาบเขน นะครับสังเกตในเวลาเธอจับเนี้ย เห็นไหมรับแรงชนได้รับแรงชนได้ แต่แบบนี้ รับแรงชนไม่ดีนะครับ ยังไงอีกโล่โล่นะครับ ระยะข้อต่อทดแรงบิด สามข้อต่อทดแรงบิด นะครับวิศวะเครื่องกลนะ กายวิภาคคือมุมศอกครับเวลาเราหมุนอย่างเงี้ยรับแรงชนได้ซับซับแรงชนได้แต่อย่างนี้ซับไม่ดี เริ่มฝืนละเริ่มฝืนเปิดอย่างนี้รับฝืนแต่ถ้าอย่างนี้ เห็นไหมได้หมด ได้หมดอย่างนี้ไม่เอานะ นะครับกายวิภาคคิดที่มุมศอกก่อนนะครับแล้วมุมไหล่ค่อยตามมานะครับส่วน grip grip โล่หรือการจับนะครับทีหลัง นะครับอ่าคิดง่ายๆเธอคิดคำนวณจุดหมุนตรงกลางก่อน นะครับโอเค แล้วก็การยุบตัวของโครงสร้างรับแรงที่เราเรียกว่าเฟรมอะนะครับอยู่ในวิศวโยธานะครับ ไว้อธิบายว่าเวลาทำไมเราจับโล่นะครับเราจับกันอย่างนี้ จับกันอย่างนี้ แล้วใช้บล็อกบังได้หมดไม่มีการจับอย่างนี้ ไม่มีการจับอย่างนี้ นะครับแล้วบล็อกบังโอเคนะ นะครับแล้วก็มีการใช้โล่นะครับสับกระแทกชนโอเคพอใช้สามศาสตร์ก่อนนะหนึ่งสองสามนะครับรวมโครงสร้างเป็นกำบังครับ กำบังเราจะพบในจตุรังคบาทจตุปาวสี่ครับ ก็คือสี่คนเฝ้าเท้าช้าง วิเคราะห์ตามประวัติศาสตร์ก่อนนะนะครับ มีสี่คนแน่ๆเฝ้าเท้าช้าง นะครับแต่เราวิเคราะห์ต่อนะ อันนี้เป็นนะครับของเราเองนะเราวิเคราะห์เองเราเองนะย้ำนะครับ สามรอบเราเองเราเองและเราเอง จตุรังคบาทมีสี่คนยืนพื้นแต่ละขาแน่นอนและคูณสองครับแปดคน หรือ คูณสามสิบสองคนนะครับเราอยู่ที่สายนี้นะมีสี่นะครับคูณสอง แน่นอน ที่นะครับระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนะครับคูณสามก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกครับ ทำไม เธอต้องบอกเหตุผลได้เหตุผลแล้วนะครับมีสี่คน สมัยก่อนน่ะปืนไฟเข้ามาแล้วหอกธนูอาวุธซัดนะครับมาเต็มเลยนะครับ ถ้าตายไปหนึ่งคน นะครับโดนอะไรโดนปืนยิงเข้าอกโดนยิงเข้าหัว นะครับ สามคน นะครับช้างมีสี่ขาเธอจะให้สามคนย้ายไปเฝ้าสี่ขามันย้ายยากมาก นะครับเราก็เลยคิดนะครับวิเคราะห์ว่า ต้องมีทหารหลักเนี่ยประจำเท้าช้างสี่คนนะครับแล้วมีดูโอผู้ช่วยนะครับ นะครับคอยเสริมคอยเสริมเธอเข้าเราชน นะครับโอเคนะเธอป้องกันเหลี่ยมนี้เราป้องกันเหลี่ยมนี้นะครับเพื่อตายไปคนหนึ่ง ขาเนี่ยตายไปคนหนึ่งก็เหลืออีกหนึ่งคนเฝ้า หรือถ้าคูณนะครับขาละสามขาที่สามขาที่สามขาที่สามเข้าชนซ้อนนะครับ อีกรอบนะอันนี้เราวิเคราะห์เองนะครับหลักฐานประวัติศาสตร์บอกว่าจตุรังคบาทมีแน่นอน แล้วมีสี่คนเฝ้าสี่เท้าช้างนะครับนะแต่เราเชื่อว่านะครับโครงสร้างการจัดทัพรบ นะสี่แน่นอนแต่อาจ อาจจะต้องเพิ่มนะครับ นะเป็นผู้ช่วยเพราะงั้นถ้าตายไปคนหนึ่งจบ นะครับแล้วช้างไม่อยู่อย่างนี้ครับถ้าไทยมีพม่าก็มีถ้าพม่ามีไทยก็มีโอ้เนี่ยอาจจะช่วยกำบังธนูที่พุ่งเข้ามาอาวุธซัดที่พุ่งเข้ามานะครับ นะเพราะฉะนั้นอาวุธประจำเท้าช้างนะครับ นะก็จะมีโล่ มันต้องมีโล่นี่แหละ นะครับโอเคนะ อ่ะนะครับสรุปก่อนนะจตุรังคบาทนะครับสี่แน่นอนนะครับสายแล้วนะคูณสอง แล้วก็คูณสามนะครับแปดถึงสิบสองคนเผื่อว่ามันตายหรือบาดเจ็บนะครับไปคนหนึ่ง นะครับอยู่ประกันเฝ้าเท้าช้างไม่ได้ก็ นะครับมีคนเสริมนะครับทีนี้พอชนช้างปุ๊บชนช้างเรียกว่ายุทธหัตถีครับเป็นกษัตริย์มารบกัน โอเคนะพอรบกันปุ๊บช้างนะครับเสยเสียบกันนะครับกษัตริย์ก็ใช้นะครับอาวุธยาวฟาดฟันซัดกัน จตุรังคบาท นะครับก็ปล่อยให้รบตำแหน่งการยืนประจำถอยมายืนนะครับวางโครงสร้างแบบไหนอันนี้เราไม่รู้นะ เราสืบค้นนะครับประวัติศาสตร์ไม่บันทึกเราก็เลยไม่วิเคราะห์ต่อนะครับ โอเคนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สรุปง่ายๆนะ กาดมวยลพบุรีครับมันกาดอย่างเงี้ยนะครับโครงสร้างมันกาดอย่างนี้ปุ๊บนะถ้าเธอฝึกอย่างนี้ เวลาต่ออะไรครับต่อกลอาวุธนะครับเธอก็ นะครับไปต่ออาสายดาบโล่ นะครับดาบเขนโอเคนะ เห็นไหม มันจะระบบประสาทเนี่ยเวลามันจำโครงสร้างการเคลื่อนที่อะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็จะนำโครงสร้างการเคลื่อนที่นะไปประยุกต์กับอีกศาสตร์หนึ่งสบายนะครับ โอเคนะ นะครับหรือถ้าระบบประสาทเธอดีสุดยอด ได้หมด นะครับ ฝึกนานได้หมดนะครับจะใช้ยาพระกาฬเปิดโลกนะครับโอเคแล้วเธอก็ไปต่อกลอาวุธก็ได้นะครับ โอเคนะอ่ะสรุปก่อนครับดาบโล่เนี่ยกำบังก็ใช้นะครับ วิศวะเครื่องกลนะครับวิศวะโยธาแล้วก็กายวิภาคนะครับแล้วก็ตำแหน่งการยืนนะสี่คนแน่นอน นะครับแต่ต้องมีแปด นะครับเผื่อตายตายบาดเจ็บนะครับโดนธนูยิงปืนยิงเข้าขาเดินไม่ได้นะครับ ก็เสริมนะ อ่าอันนี้นะครับ วิเคราะห์ได้ส่วนตำแหน่งการยืนเนี่ย พอกษัตริย์ทำยุทธนาถีชนช้างกันละพวกนี้แยกยืนยังไงไม่ทราบครับข้อมูลมันไม่มีให้วิเคราะห์ จบครับ